สวัสดียามเย็นนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ป้าแมวก็ มาอีกแล้วนะคะมาจัดต้นไม้เป็นชุดให้ เอฟ ซี แล้วนะคะ เอฟ ซี บอกว่าป้าแมว ไม่พอกับการที่ เอฟ ซี อยากได้นะคะนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ไม่ เอฟ ซี บอกป้าแมวจัดไม้ ราคาถูกและจับต้องได้นะคะวันนี้ป้าแมวให้ไปทั้งหมดห้ากระถางนะคะ เอฟ ซี ให้ไปทั้งหมดห้ากระถางเนาะค่ะ กระถางห้ากระถางชุดชุดละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะส่งฟรี โอนและปลายทางส่งฟรีนะคะหยุดแค่ห้าหยุดแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะไม่มีการบวกเพิ่มแล้วนะคะหยุดแค่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะไม่มีบวกเพิ่มค่ะอ่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะนี่นะจ๊ะเบอร์ป้าแมว add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะโทรหาป้าแมวได้ค่ะ ส่วนใบช้ำฉาของป้าแมวยังมีนะคะโลละยี่สิบบาทจ้ะ ห้ากิโลค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทค่ะ ค่ะ เอฟ ซี มาชุดที่หนึ่งนะคะใกล้มันเย็นขึ้นมาแล้วเนาะฝนบ้านป้าแมวก็มืดขึ้นมานะคะป้าแมวก็เดี๋ยวป้าแมวอ่านเสร็จแล้ว เอฟ ซี ถ้าฟังไม่ทัน เอฟ ซี ก็ย้อนกลับดูใหม่อีกรอบนะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะว่าชุดที่หนึ่งมีชื่ออะไรบ้างเนาะนี่นะคะชุดที่หนึ่งนะจ๊ะ ค่ะชุดที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี มีบัวหิมะค่ะนี่นะคะบัวหิมะ อันนี้เป็นลูกไม้เพชรราชาหนึ่งต้นนะคะ แล้วมาต้นนี้ค่ะสวยๆเลยนะคะสุดสายชนสุดสายชนเนี่ยเวลาโตไปเขาจะสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะใบ เรียวยาวแหลมนะคะสุดสายชนจ้ะแล้วมาต้นนี้ค่ะกระบี่นายร้อยด่างแบบนี้เลยนะคะนี่นะ กระบี่นายร้อยด่างๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะกระบี่นายร้อยแล้วมาต้นนี้ค่ะ มณีมรกตค่ะได้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะชุดที่หนึ่งได้ทั้งหมดไปห้าต้นจ้ะ เอฟ ซี ได้ทั้งหมดห้าต้นนะคะค่ะเดี๋ยวป้าแมวชวนทวนชุดที่หนึ่งให้ฟังนะคะ มีลูกไม้เพชรราชา บัวหิมะค่ะ อ่าสุดสายชนนะคะหนึ่งต้นเนาะ แล้วก็กระบี่นายร้อยหนึ่งต้นนะคะ เอฟ ซี กระบี่นายร้อยด่างสวยๆแบบนี้นะคะกระบี่นายร้อยจ้ะแล้วมาต้นนี้เป็นมณีมรกตนะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะได้ไปทั้งหมดห้าต้นนะคะ เอฟ ซี จะมาด้านนี้นะคะชุดที่สองค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สองนะคะชุดที่สองนะคะนี่เป็น นี่นะคะเจ้าปอแก้วด่างแบบนี้นะคะด่าง นี่นะคะด่างลายประคับนะคะนี่เจ้าปอแก้วนะคะได้เจ้าปอแก้วไปหนึ่งต้น สุดสายชนอีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้จะสวยมากนะคะเป็นลูกไม้นายทองเหม็นนะคะ เอฟ ซี เขาจะสวยเหมือนหนุมานเลยนะคะเป็นลูกไม้นายทองเหม็นนะจ๊ะนี่ค่ะ ลูกไม้นายทองเหม็นนะคะหนึ่งต้นค่ะแล้วได้เทพอักษราไปอีกหนึ่งต้นนะคะเทพอักษราด่างแบบนี้เนาะแล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้ของสุดรักนะคะนี่นะคะได้ในชุดที่สองนะคะชุดที่สองค่ะได้ไปทั้งหมดห้าต้นค่ะ เอฟ ซี ห้าต้นนะคะ ค่ะต่อมาชุดที่สามจ้ะชุดที่สามนะคะต้นนี้ชื่อว่าร่ำรวยนะคะ เอฟ ซี ร่ำรวยเนี่ยเขาจะเป็นบอลด่างป้ายนะนี่นะคะ มีป้ายมานิดหน่อยนะร่ำรวยหนึ่งกระถางมณีล้อมเพชรไปอีกหนึ่งกระถางนะคะมณีล้อมเพชรจ้ะ อ่าแล้วต้นนี้ได้อะไรเนี่ยโหคุ้มทุกชุดเลยนะคะ ค่ะต้นนี้ปราสาททองค่ะ แล้วมาต้นนี้ศิลานักปราชญ์นะคะเอ๊ะอันนี้เป็นมงคลปฐมค่ะขออภัยนะมงคลปฐมจ้ะนี่นะคะมงคลปฐมค่ะ แล้วก็มาลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกไม้ด่างใบกลมนะคะ ได้ไปทั้งหมดห้ากระถางนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สองนะจ๊ะไอชุดที่สามจ้ะชุดที่สามนะคะป้าแมวทวนชุดที่สามอีกรอบนะคะ ชุดที่สามมีร่ำรวยร่ำรวยหนึ่งกระถางปราสาททองมณีล้อมเพชร มงคลสยาม ลูกไม้ด่างใบกลมค่ะ ได้ไปทั้งหมดห้ากระถางจ้ะต่อมาเป็นชุดที่สี่นะคะ เอฟ ซี ชุดที่สี่จ้ะชุดที่สี่นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าแดงอันดานะคะ แดงอันดา แดงอันดาได้ไปหนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะมณีมรกตด่างแบบนี้นะคะ ได้มณีมรกตด่างไปอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะมณีมรกตค่ะ ค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้สายออกดำๆนะคะนี่นะเป็นลูกไม้หนึ่งต้น ต้นนี้ลูกไม้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้นะ แล้วมาต้นนี้ค่ะปลาบู่ทองค่ะ ได้ปลาบู่ทองไปอีกหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในชุดที่ ที่สี่นะคะ เอฟ ซี ชุดที่สี่เนาะ ชุดที่สี่นะคะ อยู่ในชุดที่สี่จ้ะ แต่ละชุดจะไม่ซ้ำกันนะคะ มีอย่างละชุดนะคะป้าแมวไม่มีต้นไม้สำรองให้นะคะ คือจัดหมดแล้วหมดเลยนะคะค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ห้านะคะ ค่ะ ชุดที่ห้านะคะ มีมณีมรกตหนึ่งต้นค่ะมณีมรกตเวลาโตขึ้นมาเขาจะสวยมากนะคะมณีมรกตหนึ่งต้น มงคลสยามหนึ่งต้นค่ะ มงคลสยามนะคะหนึ่งต้น เอฟ ซี ไปถึงไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ แล้วต้นนี้เป็นหลวงตาเมืองอีกหนึ่งต้นนะคะ หลวงตาเมืองนะคะ หลวงตาเมืองแล้วสุดปรารถนาหนึ่งต้นจ้ะ ปราสาททองอีกหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในชุดที่ห้าค่ะ อยู่ในชุดที่ห้านะคะ สองร้อยห้าสิบบาท โอนและปลายทางนะคะ เอฟ ซี หยุดแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ ค่ะ มาชุดที่หกค่ะ ชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หกเนาะ ค่ะต้นนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรี เมืองใหม่ค่ะ มีเมืองใหม่หนึ่งต้นนะคะ ได้เมืองใหม่เมืองใหม่ไปหนึ่งต้น มหาชัยอีกหนึ่งต้นค่ะ มหาชัยนะคะต้นนี้เป็นมหาชัยจ้ะ ต้นนี้สวยจังเลย ทิวาราตีนะคะ ทิวาราตีเนาะนี่นะคะเขามีน้องๆติดไปด้วยนะคะ ทิวาราตีเป็นบอลด่างนะคะ ทิวาราตี แล้วก็พัทยา อีกหนึ่งต้นจ้ะอยู่ในชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่หกจ้ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวก็รีบไปหน่อยเนาะมันใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี จะมองไม่เห็นบอลกันนะคะ มันมืดแล้วจ้ะจ้ะต่อมาเป็นชุดที่เจ็ดนะคะ ชุดที่เจ็ดมีพรหมพิมานค่ะ พรหมพิมานนะคะ อืมมาถึงดอนบอลกราบตัวนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวป้าแมวจะติดชื่อไปให้นะคะ บอลกราบตัวนี้นะ ค่ะ แล้วก็มีมัน นี่นะคะ มณีล้อมเพชรหนึ่งต้นจ้ะ ลูกไม้ด่างใบกลมอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ต้นนี้สวยมากนะคะ ลูกไม้ นี่นะคะ เป็นลูกไม้นะจ๊ะสวยมากค่ะ ออก อ่าโทน สายดำๆดักๆนะคะ ได้ไปทั้งหมดห้าต้นนะคะ อยู่ในชุดที่เจ็ดนะจ๊ะชุดที่เจ็ดจ้ะ ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่แปดค่ะ เอฟ ซี ชุดที่แปดนะคะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อต้นนี้ก่อน ชื่ออะไร เพชรพระนครนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเพชรพระนครเนาะนี่นะคะ เพชรพระนครได้ไปหนึ่งต้น ได้หลวงปู่ขาวไปหนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็ได้พัทยาไปหนึ่งต้นนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ รัตนสินอีกหนึ่งต้นจ้ะ ลูกต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้จะสวยมากนะคะ เขาโชว์กระดูกนะคะ ต้นนี้นะ อยู่ในชุดที่แปดจ้ะ นี่นะคะ ชุดที่แปดจ้ะ ชุดที่แปดมีเพชรพระนคร มีรัตนสิน มีพัทยา หลวงปู่ขาวค่ะ ลูกไม้โชว์กระดูกนะคะ ชุดที่แปดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่เก้าค่ะ เอาเลขเก้าไปไหน ค่ะ ชุดที่เก้านะคะ เอฟ ซี ชุดที่เก้าค่ะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนนะจ๊ะ มีเศรษฐีสุพรรณ ลูกไม้ค่ะ แล้วก็มีลูกไม้ใบกลมนะคะ เดี๋ยวก่อน แล้วมีเก้าทับจ้ะ มีชมพูทวีปนะคะ เอฟ ซี นะคะ มีชมพูทวีปเนาะ มีลูกไม้ใบกลมนะคะ แล้วมีเก้าทับ มีชมพูทวีปจ้ะ อยู่ในชุดที่เก้าค่ะ ได้ทั้งหมดห้ากระถางนะคะ เอฟ ซี ได้ทั้งหมดห้ากระถางจ้ะ ค่ะ ต่อมาชุดที่สิบค่ะ ชุดที่สิบมีนพเก้านะคะ นพเก้าด่างออกมาแบบนี้มีสามใบนะคะ นพเก้า มีบัวหิมะนะคะ แล้วต้นนี้เป็นศิลาเพชรจ้ะ ต้นนี้เป็นสบายนางฟ้านะคะ แล้วต้นนี้เป็นหยกมรกตค่ะ นี่นะคะ หยกมรกตนะคะ อยู่ในชุดที่สิบค่ะ อยู่ในชุดที่สิบจ้ะ จ้า ต่อมาเป็นชุดที่สิบเอ็ดค่ะ ชุดที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อเลยเนาะ มีลูกไม้นะคะ ลูกไม้ตัวนี้สวยมากนะคะ จะออกม่วงโทนม่วง ม่วงม่วงนะคะ นี่นะ ลูกไม้ อันนี้เป็น เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ เป็นศิลาหุ้มทองเขียวแต่ด่างออกมาขาวๆแบบนี้นะคะ เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ เอฟ ซี นี่นะ เป็นศิลาหุ้มทองค่ะ แล้วก็ได้หลวงปู่ขาวไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ มีมหาชัยไปอีกหนึ่งต้นค่ะ แล้วต่อมาเป็นบัวหิมะนะคะ บัวหิมะอีกหนึ่งต้นค่ะ อยู่ในชุดที่สิบเอ็ดจ้ะ แต่ละชุดจะไม่เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวไม่มีไม้สำรองจ้ะ มีอย่างละชุดนะคะ ให้ เอฟ ซี วันนี้ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสองจ้ะ ชุดที่สิบสองค่ะ ชุดที่สิบสองนะคะ มีร่ำรวยนะคะ มีร่ำรวยหนึ่งต้นนะคะ ร่ำรวย มณีมรกตนะคะ ออกด่างมาแบบนี้นะคะ มณีมรกตจ้ะ ต่อมาก็เป็นมงคลสยามนะคะ มงคลสยามนี่นะคะ สวยๆ มงคลสยามก็จะสวยมากนะคะ มีพรหมพิมานได้ไปสี่ใบป้ายแบบนี้สวยๆเลยนะคะ พรหมพิมาน ต้นนี้สุดปรารถนาค่ะ สวยมากนะคะ นี่หน้านี้สวยมากค่ะ สุดปรารถนาจ้ะ อยู่ในชุดที่สิบสองจ้ะ ค่ะ ต่อมาชุดที่สิบสามนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สิบสามนะจ๊ะ ชุดที่สิบสามเนาะมียาย่าหนึ่งต้นนะคะยาย่าต้นนี้เป็นลูกไม้นายทองเหม็นนะคะ ลูกไม้นายทองเหม็นค่ะ แล้วมีมหาชัยไปหนึ่งต้นนะคะ มีมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรหนึ่งต้น แล้วต้นนี้ ต้นนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนดิ ชื่อเป็นไหนเนี่ย หลวงตาเมืองนะคะ หลวงตาเมืองไปหนึ่งต้นค่ะ ชุดอยู่ในชุดที่สิบสามนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสี่ชุดสุดท้ายค่ะ มืดมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ฝนมาอีกแล้วเนาะ ชุดที่สิบสี่ชุดสุดท้ายจ้ะ ชุดที่สิบสี่นะคะ นี่นะคะ ชุดที่สิบสี่จ้ะ ชุดที่สิบสี่ป้าแมวอ่านเลยนะ มีรัตนสินสวยๆแบบนี้หนึ่งต้นจ้ะ มีเมืองใหม่ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ด้านนี้เป็นหยกมรกตค่ะ หยกมรกตเขียวนะคะ แล้วก็มี ลูกไม้นายทองเหม็นไปอีกหนึ่งต้น แล้วก็ได้เก้าทับไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ได้เก้าทับไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ อยู่ในชุดที่สิบสี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ไปกับบอนสีสวยๆที่จัดเป็นชุดให้ เอฟ ซี นะคะ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ อยากได้ใบชั้นฉาก็สั่งป้าแมวได้ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวจัดส่งให้วันจันทร์นะคะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ไปกับบอนสีสวยๆกับป้าแมวนะคะ ถ้าท่านใดคิดว่าป้าแมวยังไม่ส่ง ไม้ยังไม่ถึงโทรหาป้าแมวนะคะ ป้าแมวยินดีตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า